สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็พบกับช่อง KYOTO Studio วันนี้ KYOTO จะมาสปอยซีรีส์เรื่อง Mister Queen เชฟหนุ่มคาสโนวาย้อนเวลามาอยู่ในร่างของมเหสียุคโชซอน เรื่องราวจะสับสนอลเวงแค่ไหน เขาจะกลับเข้าร่างได้หรือไม่ เราไปรับฟังสปอยกันเลยนะคะ จางบงฮวานเชฟหนุ่มคาสโนวาเขารักการทำอาหารตั้งแต่วัยเด็ก ความฝันของเขาคือการทำงานเป็นเชฟที่สำนักงานประธานาธิบดี วันหนึ่งมีทูตแห่งประเทศจีนมาประชุมและรับประทานอาหาร เนื่องจากท่านทูต sensitive กับก้างปลามาก ผู้ติดตามจึงมาย้ำกับจางบงฮวาน จางบงฮวานเลยพูดไปว่า พูดแบบนี้อีกครั้งจะได้กินแค่หัวปลาแน่ๆ เขาตั้งใจทำอาหารเหมือนเช่นเคยทุกครั้งเมื่อท่านทูตทานอาหารของเขาคำแรก ท่านทูตก็พูดว่า อืม ระหว่างเดียวกันนั้น จางบงฮวานก็แอบมา featuring กับสาวในครัว และแล้วท่านทูตก็เจอตะขอตกปลาในอาหาร เจ้าหน้าที่มาตามหาตัวเขา เขาเป็นคนหลงตัวเองจึงคิดว่าท่านทูตอยากชมเขาด้วยตัวเอง ต่อมาวันหนึ่งหลังจากเหตุการณ์นั้นผ่านไปในระหว่างที่เขาพักอยู่ที่คอนโด ต่อมาก็มีนักสืบมาตามตัวเขาให้ไปให้ประวัติเกี่ยวกับมื้ออาหารที่มีตะขอตกปลาติดอยู่ แต่เขาโดนคนในสำนักงานใส่ร้ายและเขาก็ลาออกจากตำแหน่งเพื่อรับผิดชอบเรียบร้อยแล้ว แต่นักสืบก็ไม่ยอมกลับ เขาจึงวิ่งหนีกลับเข้าไปในห้อง จากนั้นต่อมาเขาก็วิ่งหนีไปยังระเบียงห้องของเขา จางบงฮวานไม่ยอมไปให้การเพราะเขากลัวติดคุก ในขณะที่เขากำลังจะปีนหนีไปยังห้องถัดไปก็มีนกขี้ใส่ที่มือเขา เขาตกใจจึงปล่อยมือ โชคดีที่นักสืบจับเสื้อคลุมของเขาไว้ได้ แต่แล้วไม่นานเสื้อคลุมของเขาก็หลุดทำให้ร่างของเขาตกลงมา ในระหว่างที่ตกลงมานั้นขนาดจะตายอยู่แล้วนะคะ เขาก็ยังหลีสาวและส่งสายตาหยาดเยิ้มได้อีก เขาตกลงไปในสระว่ายน้ำ ศีรษะของเขากระแทกพื้น และเขาก็ได้พบกับมเหสีแห่งราชวงศ์โชซอน มเหสีจูบเขา และภาพก็ตัดมาที่จองบงฮวานพูดว่า ไม่นะ ข้ายังไม่ตาย ข้าจะตายไม่ได้ ยังมีผู้หญิงอีกมากมายที่ข้ายังไม่ได้ featuring ด้วยเลย เขาตื่นมาและสำรวจไปรอบๆ ก็เห็นผู้คนแต่งตัวในยุคโบราณ เขา squat เพื่อให้ช้างน้อยของเขาโตขึ้นทั้งที่อยู่ในร่างของมเหสี เขาเริ่มรู้สึกว่า เอ๊ะ ทำไมเขาถึงมีหน้าอก เขาจึงรีบวิ่งไปดูกระจก เมื่อเขาเห็นหน้ามเหสีในกระจกเขาก็รู้สึกคุ้นหน้าเธอ เอ๊ะ ผู้หญิงคนนี้หน้าคุ้นๆ เหมือนเคยเห็นในอินสตาแกรม โอ้คงไม่ใช่หรอก คงเป็นผู้หญิงที่เราเคย featuring ด้วยแน่ๆ แล้วนางในก็เข้ามาเรียกเขาว่า มเหสี เธอประคองจางบงฮวานแล้วก็โอบเธอ เธอประคองจางบงฮวาน จางบงฮวานก็เลยโอบเธอและคิดว่า นี่แหละสวรรค์ที่ข้าควรฝัน แต่พอเขากินยาเขาก็ถึงกับต้องสำลักออก เมื่อเขาออกมาหน้าห้องก็ต้องตกใจเมื่อเห็นบ่าวไพร่มากมาย คุณป้าชเวตะโกนเรียกมเหสี เขาวิ่งสี่คูณร้อยไปด้วยความเร็วแสง แต่ก็ต้องตกใจเมื่อสำรวจตรงเป้าแล้วไม่มีช้างน้อย เขาตกใจเมื่อรู้ว่าตนเองย้อนเวลามาอยู่ในราชวงศ์โซชอน นางในเรียกหมอหลวงมาซักประวัติอาการของเธอ หมอหลวงวินิจฉัยว่าเธอผิดปกติเพราะไม่รู้ว่าตนเองเป็นใคร เขายังคงคิดว่าตัวเองฝันไป จางบงฮวานจึงบอกนางในคนสนิทว่า หนูจ๊ะ ช่วยจักจี้พี่หน่อยสิจ๊ะ เขาหัวเราะและพูดว่า ไม่ได้ฝันจริงๆด้วย เมื่อเขาแน่ใจแล้วเขาจึงถามประวัติของมเหสีว่าเธอเป็นอย่างไร นางในเล่าให้ฟังว่ามเหสีตกน้ำ เขาจึงคิดว่าถ้าเขาจมน้ำอีกครั้งจะสามารถทำให้วิญญาณของเขากลับเข้าร่างได้แน่ๆ เขาจึงขอให้นางในพาเขาไปยังทะเลสาบ เมื่อเขาวิ่งมาถึงทะเลสาบ เขาก็ดีใจมาก เขาจึงรีบวิ่งสี่คูณร้อยอีกครั้ง และพุ่งตัวกระโดดลงไปในทะเลสาบทันที พร้อมคิดในใจว่ากลับบ้านกันเถอะ กลับไปใช้ชีวิตที่มีช้างน้อยของเรากันเถอะ เขาสัญญาว่าจะทำความดี แต่แล้วความฝันของเขาก็ต้องจบลง เมื่อก้มหน้าลงไปในทะเลสาบมีเพียงแค่โคลนเท่านั้น เขาจึงถามว่าน้ำในทะเลสาบหายไปไหนหมด คุณป้าชเวบอกว่าพระพันปีคิมได้สั่งให้สูบน้ำออกเพราะกลัวมเหสีฆ่าตัวตายอีก ด้านพระราชาก็ทำท่าเหมือนศึกษาตำรายุทธศาสตร์อยู่ แต่พอเข้าไปดูใกล้ๆจริงๆแล้วเป็นหนังสือเรื่องราวสิบแปดบวกทั้งนั้นเลย มเหสีเดินทางมาหาพระราชาเพราะคิดว่าพระราชาต้องช่วยเธอได้แน่ๆ ด้วยความที่มเหสีตัวเหม็นมาก พระราชาจึงเอามืออุดจมูกไว้ตลอดเวลา เขาตีมือพระราชา พระราชาพูดว่ากล้าดียังไงมาแตะตัวข้า จางบงฮวานด่าเขาว่าไม่มีมารยาทเอาแต่บีบจมูกต่อหน้าคนอื่นได้ยังไง ต่อมาหมอหลวงได้มารายงานอาการของมเหสีกับน้องชายพระพันปีคิม น้องชายพระพันปีคิมนั้นนะคะ ภายนอกเนี่ยเขาจะดูเป็นคนไม่มีอะไร แต่ภายในเขากลับต้องการอำนาจและอยู่เบื้องราวเรื่องหลังต่างๆมากมายเลยทีเดียวค่ะทุกคน ต่อมานะคะ สปายของพระพันปีโจเนี่ยได้มารายงานข่าวเรื่องที่มเหสีมีความผิดปกติ ตระกูลคิมกับตระกูลโจเนี่ยเขาจะไม่ค่อยถูกกันนะคะ และคนที่กุมอำนาจจริงๆในวังนี้นะคะ ก็คือพระพันปีคิมนั่นเองนะคะ พระพันปีคิมและน้องชายเนี่ยวางแผนใส่ร้ายสนมเอกว่าเป็นคนผลักมเหสีลงน้ำ ต่อมามีการประชุมเหล่าขุนนาง แต่พระราชาก็โง่ไม่สามารถตอบคำถามอะไรได้เลย เนื่องจากเป็นเพียงพระราชาหุ่นเชิดเท่านั้น ต่อมามีข่าวลือว่าสนมเอกคนสวยของพระราชาผลักมเหสีตกน้ำ แต่พระราชากลับบอกว่า <laughs> จะเป็นไปได้ยังไง ข้าอยู่กับสนมเอกคนสวยทั้งคืนเลยนะ และแล้วสนมเอกคนสวยก็ได้รับราชโองการให้เข้าวังเพื่อเข้ารับการแต่งตั้งให้เป็นสนมเอก ด้านจางมงฮวานก็ยังคิดไม่ตกเรื่องหาทางกลับเข้าร่างที่มีช้างน้อย ในระหว่างที่เขาแช่น้ำอยู่นั้นเขาก็คิดได้ว่า ถ้าข้าตกน้ำที่อื่นจะกลับเข้าร่างได้ไหมนะ ในเมื่อข้าตกสระว่ายน้ำแต่ข้าก็ยังถูกส่งมาที่นี่ แต่พระพันปีสั่งให้สูบน้ำออกหมดทุกทะเลสาบ เขาจึงเริ่มปฏิบัติการ งั้นก็ลองมันทุกที่ที่มีน้ำไปเลย อยากกลับบ้านไปหลีสาวแล้วเว้ย ต่อมาเขาก็เอาหัวของเขาไปจุ่มน้ำทุกที่ ไม่ว่าจะเป็นโขดหินสระว่ายน้ำหรือแม้แต่กระทั่งน้ำล้างเท้าก็ไม่เว้น แต่ไม่ว่าเขาจะลองน้ำที่ไหนก็ไม่สำเร็จ และมีบ่าวคอยห้ามเขาตลอดเวลา เขาท้อแท้ใจมากที่เขาทำไม่สำเร็จ แต่แล้วเขาก็ตื่นมาหลีสาวนางในคนสนิทของเขาอีกครั้ง ต่อมาจางบงฮวานก็ถามชื่อพระราชาตามที่เขาเรียนมา พระราชาชื่อว่าชอจง ว่าที่สามีของเธอเป็นได้เป็นกษัตริย์เพราะโง่และไร้ความสามารถ เขาเป็นเพียงกษัตริย์หุ่นเชิดเท่านั้น ต่อมาพระราชาก็มาเยี่ยมเขาและบอกว่า พรุ่งนี้เราจะอภิเษกสมรสกันแล้วนะ เขาคิดในใจว่า เฮ้อ ลืมเรื่องสำคัญที่สุดไปได้ยังไง หมอนี่เป็นคนบ้ากามที่สุดในยุคโชซอนเลยนะ ในระหว่างที่จางบงฮวานกำลังจะบอกความจริง พระราชาก็ทำซึ้งโดยหยิบดอกไม้ออกจากผมของมเหสี แต่จองบงฮวานก็พูดว่า อย่าตกใจนะ ที่จริงฉันเป็นผู้ชาย พอเราแต่งงานกันคืนแรก มันไม่ได้ไหมอ่ะ เข้าใจความรู้สึกไหม มันไม่ได้ไหมอ่ะ ข้าไม่ได้ชอบผู้ชาย แต่พระราชาก็ไม่เชื่อและคิดว่าเขาป่วย และบอกกับเขาไปว่า ไม่ว่าเจ้าจะเป็นอย่างไร ข้าก็จะเป็นสามีเจ้าตลอดไป ต่อมาพระราชาจึงให้หมอหลวงมารักษาเธอ หมอหลวงพยายามรักษาเขาด้วยวิธีฝังเข็มแต่เขาไม่ยอม เขาจึงจะตั้งใจพยายามเป็นราชินีที่ดีให้ได้ เมื่อเขาตื่นมาก็เป็นพิธีแต่งงาน สาวนางในช่วยกันแต่งพระองค์อย่างงดงามให้สมฐานะมเหสี โดยเขาต้องใส่ชุดทั้งหมด สิบสอง ชั้น และแล้วพิธีอภิเษกสมรสก็มาถึง พระราชาและมเหสีอภิเษกสมรสกันตามประเพณี แต่จองบงฮวานร้อนมาก เขาจึงแต่งตัวแบบโนบราและพูดในใจว่า ฮ่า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 ข้าเป็นสาวโนบราคนแรกแห่งยุคโชซอนเลยนะ ต่อมาพวกเขาก็ทำพิธีแต่งงานกันจนเสร็จ ด้านลูกพี่ลูกน้องของมเหสีก็ขุ่นเคืองใจที่มเหสีแต่งงาน เนื่องจากเขาแอบชอบเธออยู่ เขาจึงมาฟันดาบกับเพื่อนแก้เครียด จางบงฮวานเมื่อเสร็จพิธีก็พูดว่า เฮ้อ แต่งหน้าถ่ายรูปในสมัยเรานี่เด็กๆไปเลยเนาะ แล้วนางในก็บอกพระองค์ว่า พระองค์จะต้องสืบราชวงศ์ เขาก็คิดในใจว่า ไม่นะ วิกฤตแบบนี้จะเกิดกับข้าในวัย สามสิบสาม ปีไม่ได้ มันไม่ได้ ข้าไม่ได้ชอบผู้ชาย เขาจึงหาทางมอมเหล้าเพื่อให้พระราชาเมาแล้วหลับไป แต่พระราชาก็ไม่หลงกล พระราชาถอดเสื้อนอกออกและค่อยๆปิดไฟ จางบงฮวานพยายามห้าม แต่ก็ไม่ทันจนพระราชาอุ้มเธอไว้ในอ้อมกอด ทั้งคู่มองตากันอย่างซาบซึ้ง ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับตอนที่หนึ่ง เรามาลุ้นกันใน อี พี หน้านะคะ ว่าจองบงฮวานจะโดนพระราชาเผด็จศึกหรือไม่ ฝากติดตามกันด้วยนะคะ